สวัสดีครับพบกับผมไบครับวันนี้มันอยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับ และแล้ววันนี้เราก็กลับมากับโอ้โหลิงเพียบเลย <laughs> เก็บของที่ไม่ได้ใช้ของนะครับ วันนี้ก็กลับมาต่อเติมการให้เช็คนะครับ ก็คือห้องเก็บของของเราก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือสถานีเขาให้ทำเป็นห้องเก็บของนะครับเป็นโกดังเก็บของ เพราะว่า ผมคิดว่ามันน่าจะโอเคกว่าเพราะว่าฝั่งเนี้ยเราได้จำกัดแค่แล้วเขาก็มาทำห้องเก็บของต่อนะครับ ก็คือเราทำยังไงให้มันเช็คกันหรอ นี่อย่าปัญหาเพราะว่ามันทำให้เสร็จแค่นี้ อาจจะไม่เสร็จนะครับวันนี้ เพราะว่าถ้าเราทำจริงอะเราทำให้สุดทางไปเลย เผื่อมีอะไรอีกก็เอาเข้าไปให้หมด นะครับ แล้วจากนั้นเราก็วางโครงสร้างไว้คร่าวๆก่อนละกัน ลิงหมดแล้วครับวันนี้ นะลิงหมดไม่เป็นไร เรามีลิงอยู่เพียบเลย เก็บอุปกรณ์ไว้คร่าวๆก่อนนะครับว่า แล้วก็หาวันไหนที่แบบ นอกรอบอะครับเก็บอุปกรณ์มาปูพื้นให้เต็มที่ไปเลย เพราะมันปูมันนาน นะครับ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมขอกลับแบบนี้ไปก่อน เป็นอาณาเขต ประมาณนี้ แล้วก็ ประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ผมก็พยายามปูให้มันเข้ากับ กันนะครับ ก็คือมันมีแค่ไหนก็คือแค่นั้น ตึ๊บ แบบนี้ ก็ได้ประมาณนี้ครับ จากนั้นก็ทำการต่อหิน ไปประมาณนี้ ความผิวก็เข้ากับอันนั้นเลยนะครับ โอเค ต่อไป อะไรเนี่ย โอเค อันนี้คือโครงสร้างของเขาครับ ตึบตึบแล้วก็เจอกันที <laughs> ทิ้งไว้นานแล้วเนี่ย ก็แบบเดียวกันเลยครับ สูงประมาณนี้ นะครับ ขอกำเป็นที่กลางไว้ก่อน เดี๋ยวตก <laughs> สับคำอยู่ดีปุ๊บ เอาหาย อ่ะ อีกฝั่งนึงก็เหมือนกัน ประมาณนี้ครับ ก็ค่อยทำไปให้มันเช็คกันครับ ตึ๊บตึ๊บ โอเค ตึบ ตึบ ประมาณนี้ วางไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวตก โอเค ฝั่งนู้นก็แบบเดียวกันนะครับ ทำแบบเดียวกันให้หมดเลย บางทีเรามีอะไรเนี่ยแกะก้างกัน เราที่แบบปกติดีกว่าเนาะ บางทีคิดไม่ออกว่าทำอะไรดีทำนี้แล้วกันเพราะว่าทิ้งไว้หลายรอบแล้วเนี่ย ก่อนที่ทำอยู่บนหัวกันก็คือรูปบงนะครับไม่ต้องใครอะไร จึบ โอเค อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งครับเรื่องโกเลมที่ผมว่ากลับมาอัปเดตนะครับ มันใช้ได้นะครับแต่ มันกำลังเก็บปัญหาอยู่ซึ่ง ผมว่าจะทำใหม่ นะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็ค่อยพาไปดูครับขอ ปูกำแพงก่อน จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ประมาณนี้ หินหมด หินไม่พอครับวันนี้ ถ้าไม่พอจริงก็ว่ากันอีกที เพราะหินเรามีน้อยอยู่ เลยไม่ได้ครับมีน้อย นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันว่า ฟาร์มโกเลมของเราเป็นไงบ้างแล้วก็อัปเดตเรื่องฟาร์ม ชูการ์เกนแล้วก็ กระบองเพชรกันนะครับ ฟาร์มโกเลมผมได้ข้ามเพิ่มเติมเอาไว้คร่าวๆครับ ก็คือ ผมข้างเข้าขึ้นมาแล้ว แต่ว่า โกเลมอยู่ข้างบน มันตกมาปุ๊บมันก็อยู่อย่างนี้นะครับ อ่ะเผื่อใครสงสัยว่า มันก็ดีแล้วนี่ กำลังผิดพลาดตรงไหน มันผิดพลาดตรงที่ว่าโกเลมไม่ลงมาครับเดี๋ยวผมให้จะพาไปดู นี่ครับ คือผมก็ปิงนะมันปิงได้ เพราะผมได้ติดอันเอาไว้นะครับ คือมันมีปัญหาตรงที่ว่า โกเลมอะครับ มันอยู่นี่ แต่มันไม่ยอมตกลงไป อ๋อเขียนบอกก็อีกพิธีนึงนะครับว่ามันทำอะไรได้ไหม แต่ต้องรอก่อนนะครับ โอเค ส่งความชูค่าเกงแล้วก็ฟาร์มกระบองเพชรก็หากนี้ การที่เห็นครับใช้งานได้ดีมากๆเลย ก็คือชูค่าเกงก็มาอยู่อย่างนี้หมด เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพื่อความชัวร์เดี๋ยวผมก็เอา ชูค่าเค้กที่อยู่อย่างนี้ไปไว้ในงานหมดเลยนะครับ ต้องให้ลบทิ้งไปด้วย กล่องเนาะ โอเคเรียบร้อย ผู้เก็บเอาไว้ครับ เพราะกับว่าเยอะเก็บอยู่พุงแล้วก็ ความค่าของเขาก็ เยอะ นะครับ โอเค มันก็เกิดแค่ไม่กี่อย่างก็คือ1การก่อเต็มเพิ่มเติมคือข้างหลังนี้เขาไม่ได้ทำนะครับ เนี่ยตัวเนี้ย จำไปแล้วกันเนาะเฮ้ยทีเขียวไปเลย เดี๋ยวมันเหลือ การแพร่โครงครับไม่ได้ครับ เต็มกับแบบการแพร่โครงเลย เก็บของที่ไม่ได้ใช้ก่อน เยอะ ความสูงให้เข้ากันนะครับ อันนี้สูงเกินไปนิดนึง เพราะว่าเขากับการเป็น ขวางเราให้ไหมอะ ขอกลับไปอยู่ที่บ้านก่อน คือขวางหาย เกิดปัญหาคือขวางหาย หากล่องเท่านี้ อยู่ไหนก็ไม่รู้อะ หาไม่เจอ หายไปไหนเนี่ย อยู่ไหน หาไม่เจอ โอเค ถ้าหาไม่เจอกันก็ปล่อยไปก่อนนะครับ เอาคนนี้ก่อน ต่อกันไม่เสร็จ นี่ โอเค กรงกลางของมันคือตรงไหน โอ้โห ดี มา อยู่ไหน โอ้โห สี่ตัวเหรอ ครับ โอเค ให้ผมตรงไหน คือจำไม่ได้เราขึ้นไปอ่ะ โอเค ตึก วิ่งไปให้สูงที่สุดเลยนะครับ ตึบตึบ ตึบจุดขาย ครับเป็นกระพาน นี่ ตึ๊บ โอเคพอเขาแบบนี้เสร็จปุ๊บ เราไปครับผมเพื่อที่จะใกล้ไปดูตำแหน่งนะครับว่า โอเคไหม เนี่ยตรงไปเลย หนึ่งก่อน ตรงนี้หนึ่งแล้วก็ ตรงนี้เนาะโอเค ขุดคนนี้ออก ทำไมเขาทำแบบนี้ นะครับเพราะว่ามันเป็นลำพางก็จริงนะแต่ ดินมันก็มาอยู่เนี่ย นั่นก็แปลว่า อุ้ยกดผิด มันก็ใกล้ประมาณนี้ครับ ต่อเกมไปเลย โอ้มา เขาอยู่ตำแหน่งเขาใช่ไหม ว่าอยู่ตรงไหน ก็ทำอย่างนั้นมันให้มันคือภูมิแบบ ตึ๊บ เพราะนี้มันคือครั้งแรกครับไม่ใช่ครั้งของครั้งครับ โอเคเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บระวังตกไปนะ วางเยอะ ตึ๊บตึ๊บ รีบเลยทีนี้ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ ตัวนี้เขาก็ทำแบบนี้อยู่กลางครับ จบ ถามเหรอ <laughs> ไม่ของ มา โอเค อ่ะไปนี้ก็สวย ก็ข้ามแบบโครงไว้ก่อนนะครับ ก็ไม่ข้ามแบบเก่งกับแบบ โอเค อยู่ไหน นี่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ก็ปิดตรงนี้ไปเลยอะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้ใช้แล้ว ตึ๊บ โอเค ก็ ตึ๊บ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  ตึ๊บตึ๊บ ไม่รอหรอก กลับไปใหม่ มันก็ใกล้ประมาณนี้ ขอหมวกขอไง มา ตึ๊ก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 นี่ ตัดตรงนี้ไม่เกี่ยวออก ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ตึ๊ก ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก โอเค ตึ๊บ ตามไปเอ้ย อันนี้คือครั้งแรกครับยังมีครั้งสองอีก อุ้ยกดผิด ขุดไป ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อันนี้ก็เนาะ พยายามต่อเติมให้มันเต็ม ก็ทีคนเนี้ยผมก็ไม่รู้ครับว่าจะเอาไว้ปลูกอะไรดี เขาแค่ทำไว้เฉยๆนะครับ 4 ครั้ง เอ้ย 2 ครั้งพอ ขุดก่อนเกินออกครับ จากนั้นก็ทำนี้ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ อ่ะ อีกชิ้นหนึ่ง ประมาณ นี้ ขุดออก เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเค พอเขาแค่แบบนี้เทคก็คือจบ อ่ะกูเองยังไม่จบ หนึ่งของขุดคุณนี้ หนึ่ง ของสามขุดหัวออก แบบนี้ แต่ว่าคุณเนี่ยเขาก็เปลี่ยนใหม่ ให้เป็นการเดินนะครับ ไม่งั้นก็ลำบากในการเดิน ก็เดินไม่ได้นะครับ ว่าไงดีก็กับว่า ผมปฏิกักน้อยลงด้วยนะครับ ก็หาเกากับนี้ เอาเลยแล้วกันเนาะ อยากก็แล้วกัน มันเยอะ อ่ะ ต่อไปเรากลับไปจัดการบางอย่างหนึ่ง กันดีกว่า ผมเดินกลับแบบนี้ไม่ก็เกินไปครับ เรามาฆ่ากัน นี่ ขามเนาะ เทปของ สิบขาม บอกว่าพอกันดีวะสงสาร บอกว่าไก่กับหมกก่อน ไม่คุ้ม เอาไม้กับไก่เสียบเข้าด้วยกัน จากนั้น ก็แบบเดียวกันเลยครับ กับอาหารหน่อย โอเค แล้วก็จบกันแล้วนะครับวันนี้ ใครชอบกดไลค์ครับกดติดตามผมกับไกด์กันนะครับ โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่กับเป็นยังไงมาเลยครับกันเรื่อยๆครับ ผมก็คอยอัปเดตไปเรื่อยๆครับ ผมก็ไม่มีอะไรแล้วจริงๆนะครับบ๊ายบาย